ตอนนี้นะคะมาอยู่กับหมวดสินค้าแต่งบ้านนะคะลูกค้าบอกเลยว่าสินค้าแต่งบ้านนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะ ไม่ต้องไปหาไกลมาหาไฮได้เลยนะคะ อันแรกเลยจะเป็นหญ้าเทียมนะคะ มีเขียวเข้มเขียวอ่อนและเขียวน้ำตาลนะคะ ลูกค้าความยาวนะคะ เริ่มกันที่ 0.5 เซนเลยนะคะ 0.5 เซนถึง 3 เซนเลยนะคะหญ้าลูกค้าอยากได้สูงเท่าไหร่จัดเข้าไปเลยนะคะ ความสูงของหญ้าเรามีให้เลือก และเรารับติดตั้งด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อยากได้บ่อน้ำนะคะ เลี้ยงปลาแนะนำเลยนี่ผ้าปูบ่อนะคะของไฮจะมี 0.2 มิล 0.5 มิลนะคะลูกค้า อันนี้บอกเลยอยากได้แบบแข็งแบบอ่อนเป็น HDPE หรือ LDPE นะคะทักมาได้เลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นผ้าปูกระเบื้องยางนะคะ แผ่นปูกระเบื้องยางบอกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบมีทั้งคลิปล็อกนะคะคลิปล็อกจะเป็นแบบนี้นะคะคลิปล็อกจะเป็นแบบนี้เลยนะคะลูกค้านี่เห็นไหมจะเป็นแบบนี้เลย แต่ถ้านี่เป็นแบบธรรมดานะคะ รับติดตั้งแล้วก็รับจำหน่ายนะคะลูกค้าใครอยากได้ทักมานะคะ อันนี้ตะแกรงกรงไก่ ใครต้องการนะคะ เอาไปรอพื้นที่นะคะ ต้องการจะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะคะ แนะนำเลยว่าร้านไฮก็มีเหมือนกัน จะเอาตากว้างเท่าไหร่ลวดหนาเท่าไหร่ชุบร้อนชุบเย็นลูกค้าทักมาเลย หรือว่าต้องการอยากได้หินนะคะ มีบ่อปลา มีหญ้าแล้วก็ต้องมีหินนะคะลูกค้า หินสวยๆแบบนี้นะคะ ทักมาเลยนะคะ ลูกค้า หินเรามีหลายแบบให้เลือกมากๆเลย ลูกค้าถ้าไฮพูดไปนี่คือลูกค้าฟังไม่ไหวแน่นอน อันนี้บอกเลยว่าทักหาไฮแล้วเดี๋ยวไฮแนะนำเอาเลยแชทนะคะ หรือจะเป็นนะคะนี่ค่ะ แผ่นปูทางเท้าหรือว่าหินตกแต่งนะคะ เป็นแผ่นปูพื้นนะคะ ในส่วนลูกค้าเรามีหลายแบบให้เลือกมากๆ ใครที่อยากได้นะคะ แผ่นปูทางเท้านะคะ เรามีหลายแบบให้เลือกแบบมีเป็นร้อยกว่าลายเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้สีไหน หรือว่าอยากสอบถามกับแอดมินแบบว่าต้องการไปโทนไหนสามารถสอบถามได้เลยนะคะ เพราะว่าร้านไฮนะคะ บอกเลยมีของหลายอย่างมากๆ สนใจทักมาได้เลยนะคะ